มาทำงานในหน่วยงานรัฐนะ เราก็จะสอนอะไรที่มันง่ายๆก่อนนะ อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เลยคือหนังสือรับแล้วก็บันทึกข้อความนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ของปี 67 เนาะ จะนับตามปีพ.ศ. นะคะ ไม่ใช่นับตามปีงบประมาณเนาะ ถ้าเราเริ่ม พ.ศ. 2567 วันที่ 2 ก็ลงเป็นวันที่ 2 แบบหัวที่เจนเขียนเลย ทั้งบันทึกข้อความทั้งหนังสือรับเลยนะคะ บันทึกข้อความก็จะเริ่มจาก 001 แล้วก็เราอยู่กองไหน ที่เห็นว่าที่บร 53304 ก็คือกองสาธารณสุขนะคะ เริ่มนับจากปีพ.ศ. วันที่ 2 มกราเช่นกัน เมื่อส่วนกลางเอาหนังสือมาให้นะจ๊ะ เราก็จะมีตายางประจำกองนะคะ อย่างเจนอยู่สาธารณสุขเนาะ เจนก็จะมีกองปั๊ม แล้วก็ไปเขียน